117 ความรู้สึกตัวทั่วพร้อมจะรู้สึกไปทั่วตัว ผู้ปฏิบัติ เมื่อสักครู่นี้ตอนปฏิบัติธรรมที่อาจารย์บอกว่า ให้รู้ว่าจิตอยู่ตรงที่รู้ลมหายใจเข้าหายใจออก จิตจะอยู่ที่ตรงรู้สึกว่ามีลมหายใจเข้ามีลมหายใจเข้านั่นคือจิต ทีนี้มันเหมือนเป็นจุดเล็กๆอยู่ที่กลางหน้าอก มีความรู้สึกว่าพอทำไปสักพักหนึ่งรู้สึกว่ามันก็เป็นตำแหน่งเดียว แล้วลมหายใจหาย ลมหายใจมันแผ่วไปเรื่อยๆ มันรู้สึกว่ามันจะโตขึ้น หมายถึงว่าความรู้สึกตัวนั้นมันกว้างขึ้นกว้างขึ้น ไม่อยู่ตำแหน่งที่ตอนรู้ลม มันรู้สึกว่ารู้ไปทั้งตัวอย่างนี้ถูกต้องไหมคะ ท่านทรงกลด รู้ไปทั้งตัวใช่ ไม่ใช่ไปเพ่งที่ใดที่หนึ่งนะ ให้รู้ถึงใช้คำว่าให้รู้สึกตัวทั่วพร้อม ทั่วพร้อมรู้สึกตัวทั่วพร้อม ผู้ปฏิบัติ คือตอนที่รู้ว่าเป็นจิต มันคือตำแหน่งเดียวที่รู้ลมหายใจมันเหมือนอยู่กลาง อีกสักพักหนึ่งเหมือนลมหายใจมันหายเหมือนไม่เห็น มันเบาลงมากแล้วมันก็ใหญ่ คือมันรู้สึกตัวเหมือนแบบทั้งตัวอย่างนี้ได้ใช่ไหมคะ ท่านทรงกลด ได้ได้ตรงนั้นใช่ ที่รู้สึกตัวทั้งตัวนั้นใช่ รักษาตรงนั้นไว้ อย่าให้มีเฉพาะตอนที่นั่งภาวนากับเรานะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปก็พยายามรักษามันไว้ ถ้ามันหายไปก็หายใจเข้ามาใหม่นะสาธุสาธุ